อัญเชิญองค์พระมหาไทย ลงมาเร็วไว ให้ลูกพึ่งบุญ โอองค์ทารามหาคุณการุณลูกทรงลงมา ลูกใจมัวเมา เศร้า ในวิญญาณต้องทรมานทุกทีวาวานทุกราตรีการมิได้สางซา หากถูกทอดทิ้งยิ่งทุกข์ทนเพราะมารผจญ แข็งแรงยิ่งกว่าโปรดเถิดพระองค์ทรงลง มาวิญญาณลูกคงอบอุ่น
ในการเตรียมสมโภชพระคริสตสมภพสู่การเตรียมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ของซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ เราเยาวชนผู้เป็นศิษย์ซาเลเซียนทุกคน ปรารถนาจะก้าวเดินไปพร้อมกับพวกท่าน และพร้อมกับประชากรของพระเจ้า โดยมีจุดหมายปลายทางคือ เมืองเบธเลเฮม ด้วยท่าทีของการใส่ใจรับฟัง และเดินเคียงข้างกันในแต่ละวัน พร้อมกับบุคคลต่างๆ พระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง คณะครู ผู้แพร่ธรรม เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มชาติพันธุ์ และครอบครัว พระวาจาของพระเจ้า จะเป็นแสงส่องก้าวเดินของเรา สอดคล้องกับคำเชิญชวนของพระสันตะปาปา ให้เรามีท่าทีใส่ใจรับฟัง เดินเคียงข้างกันสู่เมืองเบธเลเฮม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ณ ที่นั่น เราจะพบองค์พระเยซูบุตรพระเจ้า พระผู้ไถ่ ผู้ทรงรับเอากายบังเกิดเป็นมนุษย์ และร่วมฉลองเหตุการณ์แห่งความรัก Love from Heaven ในค่ำคืนแห่งแสงสว่าง และความยินดี อัลเลลูยา ลำดับถัดไป เชิญทุกคนประนมมือ รับฟังพระวาจาพระเจ้า บทอ่านจากพระวรสารโดยการบอกเล่าของนักบุญลูกา จงไปบอกยอห์นถึงสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน คนตาบอดกลับแลเห็น คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายจากโรค คนหูหนวกได้ยิน คนตายกลับคืนชีพ คนจนได้ฟังข่าวดี ผู้ที่ไม่เคลือบแคลงใจในเราย่อมเป็นสุข พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้อตั้งใจประจำวัน ตั้งใจฟังด้วยใจยินดี บทภาวนาเพื่อมวลชน สำหรับผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และผู้มีความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ขอพระเจ้าประทานพละกำลัง และความบรรเทาใจ เพื่อว่าพวกเขาจะสามารถรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อ และสัมผัสพระเมตตาของพระองค์ ผ่านทางความช่วยเหลือของผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้เราภาวนา โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
มองไปทางไหน ไม่เคยสดใสทุกคืนนี้ ทั้งเสียงระฆังและเสียงดนตรีแสงไฟหลากสีที่ประดับประดา จะไปที่ไหน ก็ดูเหมือนกันทุกที่ ต่างมอบความรักและสิ่งที่ดี ทุกคนเป็นพี่น้องกัน มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งความรัก ที่พระกุมารได้บังเกิดมาเพื่อชาวโลกาทุกคน มหัศจรรย์แห่งวันคริสต์มาส มหัศจรรย์แห่งพระพรที่องค์พระบุตราบังเกิดมาเพื่อเรา